บริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชนห้างค้าปิ C, ีกในกลุ่มบีเจซีผลิตกำลังกรมการค้าภายในกระทรวงการคลังจัดงานข้าวถุงร่วมใจประหยัดทั่วไทยที่บิ๊กซีครั้งที่17ประจำปีป <S <S 2 5 6 8ร้อดพร้อมเดินหน้าชูแน,นวคิดบิ๊กซีร่วมสนับสนุนเกษตรกรไทยทุกภูมิภาคและเป็นศูนย์การสินค้าบริโภคแบบครบวงจรร่วมกับพันธมิตรผลิตภัณฑ์ข้าวถุงไทย20แบรนด์ชั้นนำของเมืองไทย คัดสรรข้าวสารถุงคุณภาพดีเยี่ยมเพื่อผู้บริโภคและนอกจากนี้ยังมีสินค้าบริโภคชั้นนำมาร่วมออกบูธในงานและมาร่วมจัดกิจกรรมโปรโมชั่นสุดพิเศษ6กุมภาพันธ์ถึง26มีนาคมนี้ที่บิ๊กซีทุกสาขาทั่วประเทศในันนีที่มร่วมจัดงานในวันนี้ครับครับก็การจัดงานนะครับในวันนี้นะครับจริงๆแล้วเป็นการจัดกันอยู่ที่ครั้งที่17 แล้วนะครับซึ่งก็ต้องขอขอบพระคุณน,นะครับทางบิ๊กซีนะครับซึ่งถือว่าเป็นโมเดนเทรดที่ให้ความร่วมมือกับทางกระทรวงพาณิชย์ โดยเฉพาะของทางกรมการค้าภายในนะครับถือว่าเป็นพันธมิตรที่ทํางานกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็อย่างที่ทราบนะครับเมื่อวานนี้นะครับทางคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาตินะครับหรือนบขก็ได้อนุมัติโครงการนะครับช่วยเหลือนะครับพี่น้องเกษตรกรชาวนาข้าวนาปังนะครับในไร่ละ1,000บาทนะครับจำนวน10ไร่นะครับซึ่ง ตรงนี้นะครับการที่ทางบิ๊กซีนะครับได้จัดกิจกรรมในการที่นำเสนอนะครับข้าวที่มีคุณภาพดีนะครับในราคารปหยัดนะครับก็ถือว่าเป็นอีกอกิจกรรมทางการตลาดอันหนึ่งในการดึงสป라이์ออกจากตลาดนะครับ mm hmm. เพื่อเป็นการที่จะทำให้ราคาของข้าวเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยใน การจัดงานครั้งนี้รับทราบว่ามีพันธมิตรมากกว่า20แบรนด์นะครับมาร่วมนะครับแล้วก็นอกจากตัวข้าวแล้วก็ยังมีตัวสินค้าอื่นที่เกี่ยวข้องกับข้าวนะครับในงานครั้งนี้ท่านก็จะได้เห็นนะครับได้พบได้ทดลองนะครับสินค้านอกจากตัวข้าวแล้วนะครับก็ยังมีผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่ๆที่พัฒนาจากข้าวไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มก็ดีนะครับหรือว่าการที่เอาข้าวนะครับมา ทำแทนข้าวเหนียวทำได้ยังไงนะครับมีรสชาติที่ดีนะครับวันนี้ท่านสามารถจะมีประสบการณ์ที่ดีๆจากงาน Rice and Food นะครับของ Big C นี้ได้นะครับในานามของกระทรวงพาณิชย์ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง Big C เป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ช่วยส,สนับสนุนนะครับกิจกรรมของกระทรวงนะครับของกรมการค้าภายในและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการช่วยเหลือพี่น้องเกษ,ษตรกรนะครับ ได้มีการเชื่อมโยงเอาสินค้าที่ดีมีคุณภาพนะครับไปสู่ถึงมือผู้บริโภคในราคาประหยะัดนะครับก็ทราบว่ากิจกรรมครั้งนี้จัดร่วม50วันนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับแล้วก็ขอให้ บิ๊กซีถือว่าเป็นตัวอย่างนะครับแล้วหลังจากนี้จะมีการจัดกิจกรรมเข้าถุงนะครับต่อเนื่องไปยังห้างอื่นๆอีกนะครับทั้งห้าง m o เดิร์นเทรในกรุงเทพแล้วก็ห้างท้องถิ่นนะครับทั่วประเทศเพื่อจะดึงซัพปลายออกจากตลาดนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างนะครับที่ทาง b ิ๊กซีนะครับได้เริ่มเป็นผู้นำนะครับในกิจกรรมครั้งนี้อีกวาระหนึ่งขอบคุณครับเรื่องของการที่จะเข้าไป ขอบคุณครับก็โดยสถิตินะครับปกติเนี่ยการบริโภคข้าวข้าถุงเนี่ยนะครับอยู่ประมาณอยู่ที่ปีหนึ่งประมาณ8 0 0 0 0นถึงเก้าแตันนะครับผมก็ได้คุยกันกับทางตัวแทนของสมาคมข้าวถุงนะครับแล้วก็ทางห้างโมเดิร์นเทรนะครับก็จะมีการช่วยกันนะครับดึงตัวซพลายนี้ออกมานะครับที่เราตั้งเป้าไว้เพิ่มอีกประมาณสัก5 0 0 0 0นตันในช่วงนี้ นะครับเพื่อที่จะอะไรนะครับเพื่อที่จะหนึ่งช่วยพยุงราคาเพิ่มขึ้นนะครับฉะนั้นก็ขอฝากไปยังทางพี่น้องประชาชนนะครับที่เราเป็นผู้บริโภคนะครับวันนี้ต้องขอช่วยกันรณรงค์บริโภคข้าวเพิ่มกันคนละหนึ่งคำสองคำนะครับมาบิ๊กซีก็หยิบเพิ่มไปอีกคนละถุงนะครับก็จะทําให้พี่น้องชาวนาเกษตรกรนะครับมีการกินดีอยู่ดีเพิ่มขึ้นขอบคุณครับตัวตัว,ตวคนผลผลิตนะครับที่คาดว่าปีนี้ข้าวแง ก็จริงๆแล้วเรื่องกลไกการส่งออกเนี่ยนะครับมันก็เป็นไปตามกลไกตลาดโลกนะครับในเรื่องของราคาซึ่งเราเชื่อว่าราคาในปัจจุบันเนี่ยเป็นราคาที่น่าจะเรียกว่าได้ว่าต่ําสุดแล้วนะครับหลังจากนี้นยเข้าใจว่าราคาน่าจะขยับขึ้นนะครับตามความต้องการแล้วก็รับทราบมาจากทางสมาคมผู้ส่งออกข้าวว่าเมื่อวานก็มีออเดอร์จากต่างประเทศเข้ามาเพิ่มเติม นะครับก็จะเป็นคนไกลหลักในการที่จะส่งออกนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเราก็จะต้องทําให้ประเทศคู่แข่งอย่างอินเดียซึ่งกลับมาส่งออกเนี่ยนะครับให้เขาเห็นว่าเราเองคนไทยก็ช่วยกันนะครับช่วยเหลือกันคนละไม้ละมือนะครับตรงไหนที่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเดือดร้อนนะครับเราเป็นประชาชนเราอาจจะไม่ได้มีเงินร่ํารวยนะครับแต่การรับประทานข้าวเพิ่มอีกสักคนละคำสองคำผมเชื่อว่าไม่อยู่เกินวิสัยของพวกเรารนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเรามีการได้ตกลงกันนะครับก็มีการที่แนะนําให้ทางผู้แทนของสมาคมข้าวถุงแต่ละลายนะครับก็คือเราจะไม่ทํำข้าวแบรนด์กลางนะครับก็คือแต่ละท่านก็รับผิดชอบในแบรนด์ตัวเองเพราะผมเชื่อว่าทุกแบรนด์เนี่ยเขต้องรัก ศักดิ์ศรีรักถึงตัวแบรนด์ของตัวเองก็จะต้องนําข้าวที่ดีที่สุดออกมาจําหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนแต่ด้วยความที่ราคาข้าวตอนนี้ผมเชื่อว่ามันอยู่ในภาวะที่ต่ําที่สุดถ้าดึงสัพพลายออกมาตอนนี้เนี่ยแล้วเอามาผลิตเนี่ยผมว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นข้าวขาวนุ่มๆใหม่ๆนะครับในราคาที่เรียกว่า,าพวกคุณเซอร์ไพรส์แหละนะครับเรียกว่า ปรมาณนั้นนะครับออกมาทยอยออกมาเร็วเ็วนี้ซึ่งในงานครั้งนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับซึ่งวันนี้จะเน้นมีทั้งข้าวพื้นนุ่มนะครับรวมไปถึงข้าวหอมมะลิรวมถึงข้าวกล้องข้าวอะไรอีกหลายๆตัวนะครับก็อยากเชิญชวนนะครับให้มาช่วยกันหยิบซื้อกันไปเพิ่มกันคนละถุงกินกันเพิ่มคนละคำนะครับช่วยกันสำหรับสถานการณ์ในลักษณะนี้ครับ ก็ไม่เป็นไรครับเราไอ้ตรงนี้ก็แล้วแต่แต่ละบริษัทแล้วแต่ละแต่ละกลไกของแต่ละห้างนะครับบางครั้งก็อาจจะเป็นจัดเป็นบูธพิเศษหรือบางครั้งก็โปรโมทอยู่ในตัวบูธของเขาเองนะครับว่าตอนนี้มีโปรโมทข้าวพิเศษนะครับในราคาพิเศษก็เหมือนกับสินค้าทุกๆตัวนะครับน้ำมันปาล์มเองไข่ไก่หรืออะไรต่างๆนะครับแต่ละบริษัทเขาก็จะมีเทคนิคกลไกในการที่จะดึงดูดลูกค้านะครับผมเชื่อว่าตรง ตรงนี้เนี่ยโมเดิร์นเทรดเขาเก่งกว่าเราอยู่แล้วนะครับตรงนั้นเราไม่ได้เข้าไปห้ามเพียงแต่ว่าเราจะให้ช่วยกันสนับสนุนและช่วงนี้ให้ลดน,น้ำลงกันช่วยบริโภคข้าวครับอยากให้คื่อการเป็นสื่อารขับมิรีนี้ว่า็อย่างไรแล้วก็อยากชินีคน่ครับสวัสดีพี่พี่สื่อมวลชนทุกท่านนะครับในส่วนของบิ๊กซีเองวันนี้ต้องขอบคุณท่านที่ดีกรมค้าภายในเป็นอย่างมากนะครับที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานนะครับในการจัดงานบิ๊กซีไรซ์แอนด์ฟู้ดแฟร์นะครับ ซึ่งเป็นการจัดครั้งที่17ละในส่วนของมากรการเข้าถูกในปีนี้เนี่ยวิกซีเราเองดีใจนะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับตามนโยบายท่านประธานเจริญสิริวัฒนพักตีให้เราดูแลนะครับในส่วนของความเป็นดีกินดีอยู่ดีนะครับโดยจัดหาสินค้าที่ดีและมีคุณภาพเนี่ยให้กับพี่น้องประชาชนนะครับและ,ะ,ะเดียวกันเองเนี่ยเราช่วยกันนะครับอย่างที่ท่านทิพดีกมค้าภายในะได้บอกไว้นะครับว่าเราซื้อกันคนละกินข้าวเพิ่มคนละช้อนสองช้อนนะครับก็ช่วยเกษตรกร ซึ่งเป็นกำลังหลักของประเทศได้นะครับการจัดการ Ri ซ e and f o o ู f a i r ครั้งที่17ครั้งนี้เนี่ยเราเพิ่มจากการเดิมนี่เราจัดเฉพาะข้าวถุงอย่างเดียวนะครับตัวน,นี้ต้องขอบคุณข้าวถุงพันธมิรนะครับผู้ประกอบการข้าวถุงกว่า20รายที่เข้ามาในวันนี้นะครับเป็นพารามิตรกบเรามาเสมอมานะครับขณะเดียวกันเรามีการขยายไปในส่วนที่เป็นอาหารด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นสาเร็จรูปนะครับมาีสเร็จรูปนะครับหรือว่าในส่วนของน้ํามันเครื่องปรุงต่างๆด้วยนะครับเพื่อที่ทําให้บริโภคข้าวกัะได้อย่างมากขึ้นด้วย บิ๊กซีเองเนี่ยวันนี้เราก็ยังมีแถมไข่นะครับเราเตรียมไข่มากกอน3 0 0 0 0 0ใบนะครับที่เลาซื้อซื้อข้าวซื้ออาหารแถมไข่ด้วยนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านได้โปรตีนนะครับคราวนี้การจัดการครั้งนี้เนี่ยเขาเป็นการกระตุ้นนะครับอย่างที่ทีดีคุค้าภายในบอกไว้เราน่าจะเป็นห้างค้าปลีกแบบต้นๆที่ว่ามาช่วยกระตุ้นการบริโภคข้าวนะครับก็จะเห็นว่าเราผ่านในช่วงของปีใหม่มาจุดจีนมา ตอนนี้เราก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับช่วยกันนะครับเพื่อก่อนที่เป็นมหมากรรมการจับใจ่ายให้สอยในช่วงส,วส,วสงกรานอีกครั้งหนึ่งนะครับการจัดงานในครั้งนี้ก็คือเราหาสินค้าและบริการที่ดีที่เกี่ยวกับข้าวและอาหารนะครับจากพันธมิตรของเรานะครับ20ยเข้าถุง10ายที่เป็นอาหารเนี่ยเข้ามาหาสินค้าและทําโปรโมชั่นกันเพื่อให้ลูกค้าของบิ๊กซีทั้งประเทศนะครับทุกสาขาทุกช่องทาง บิ๊กซีแอปด้วยนะครับก็สามารถที่มาซื้อข้าวแล้วก็อาหารแล้วก็ได้รับแถบไถ่แถมด้วยในราคาที่ดีและคุ้มค่าด้วยนะครับซึ่งก็ส่วนหนึ่งท่านพี่เดได้บอกไว้นะครับว่าตอนนี้ถ้าเกิดเราทานเพิ่มเนี่ยาวาระช้อนสองช้อนนะครับซึ่งถ้าเราทานเช้าเช้าหรือทานตรงเที่ยงได้เนี่ยเราจะฟาสซิ่งตอนเย็นเนี่ยก็ยังสามารถรักษาักษาสุขภาพได้ดีนะครับก็จะชดเชยการดนโรงทานข้าวเยอะ ตอนเช้านะครับและก็ตอนเที่ยงนะครับซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่กระตุน้นเพื่อทำให้เกษตรกรอเรามีรายได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับขอบคุณมากครับงานนี้จัดขึ้นจริงๆแล้วตั้งแต่6กุมภาพันธ์นะครับถึง26มีนาคมพศ2568น,น,นับได้49.50วันอดีนะครับเราเองก็หวังเป็นการกระตุ้นให้มีเงินหมุนเวียนนะครับในระบบเศรษฐกิจไทยนะครับที่นี่เองก็บอกแล้วนะครับว่าจะเอาขายได้พันกว่าล้านค่ะ เพิ่มขึ้น27%จากปีก่อนนะครับแล้วเราเองก็ทำโปรโมชั่นเราเตรียมไข่มาแจกมาแถมนะครับทำทุกอย่างเพื่อที่จะทำให้ลูกค้าได้ของดีคุ้มค่าที่สุดนะครับขอบ,ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ